ดีทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับบังรับชม ขณะนี้ก็กำลัง แจกนะแจก ทานกะละพึกให้กับเด็กน้อยก่อน แจกกะละพึกให้เด็กน้อย อยากไปญาติผู้ใหญ่บ่ได้ต้องแจกเด็กน้อยก่อน บ่ได้ก็จะห้องให้อีก
ครับ
ก็สบายดีทุกผู้ทุกคน
จ้า
ในการแจกกะละพึก ให้แก่เด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียนนะ เดี๋ยวมาบ่หลายหมู่บ้านน้อย หมู่บ้านน้อยเลย บรรยากาศแจกทาน ให้กับเด็กน้อย ที่บ้านกะละพึกเนาะที่บ้านไปยันญาติผู้ใหญ่บ่ได้มันสิห้องให้อีก <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องมาแจกจังซี่ จำเป็นต้องมาแจกจังซี่
หมดแล้วเนาะ หมด
ในบรรยากาศเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่
บรรยากาศงานขาวดำเมื่อนี้ก็ได้มา ส่งสการส่งสการฮอดที่ป่าช้าแล้ว ก็ยัง จำไว้เน้นจะเชี่ยให้หน่วย จำไว้เน้นจะเชี่ยให้หน่วยเชี่ยแตรกมือทั้งมือ เชี่ยให้หน่วยละให้แน่ละ
มาก็สำหรับคนเจ้าบ่จองถ่ายรูป ก็ต่อถ่ายช่วงนี้บ้าง
มา ทำพิธีให้จักหน่อยพอจงพอจานนี่ก็ทำพิธี
ถ่ายรูปมุกศพ ก็เป็น
ประชุมเพลิงนะ
โอกาสสุดท้ายให้บ้าง
ช่วงนี้ นั่นละ ลูกเต้าลูกหลานมาส่งสการ เป็นมือสุดท้าย ของแม่ ลูกเต้าลูกหลานญาติมิตร หลายผู้หลายคนมาส่งสการ ถึงป่าช้าแล้ว บรรยากาศฝนก็ทำท่าท่องสิตก ขอโทษขออภัยเนาะคันคอ ขอโทษขอโทษ <coughs> คันคอคันคอ ว่าญาติโยมมาส่งสการ ของโยม ซื้อหยังก็จำซื้อเพิ่นบ่ได้เนาะบ้านโคกมะเขือ ตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์ ต่อไปสิเป็นพิธีของพ่อจานเพิ่นเนาะ พ่อจานเพิ่นทำพิธีกัน เพื่อประชุมเพลิง บรรยากาศในป่าช้าเนาะป่าช้าบ้าน โคกมะเขือ ป่าช้าบ้านโคกมะเขือ โอ้เบิ่งท้องฟ้า ส่งสิตกเด้อฝนนี่ สิทันบ่น้อฝน <laughs> ตกก็อย่าตกแห้งเด้อตกพอสำใดสำหนึ่ง กันตกแห้งอีกก็ลำบากอีกละ ตกแห้งก็ลำบากอีกละ บรรยากาศญาติโยม ผู้มาส่งสการในมื้อนี้ พ่อจารย์ก็ทำพิธีล้างหน้าล้างตาทั้งคนเนาะล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำมะพร้าว ล้างหน้าล้างตา ให้แก่ศพนะ ซึ่งเป็นประเพณี ถือกันสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ บ่มีไผอยากให้เป็นดอกแบบนี้ บ่อยากพบอยากพ้อ แต่ก็หลีกบ่พ้น หนีบ่ได้คือว่าน่ะหลีกบ่พ้นหนีบ่ได้ อันความตายนี่บ่มีไผหลีกหนีได้ เพราะฉะนั้นก็พากันพยายาม รักษาความดี ทำบุญทำทาน เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน จำศีลภาวนา เพื่อสิเป็นเสบียงเนาะเป็นเสบียงไปทางอนาคตไปข้างหน้าในภายภาคหน้าในภพภูมิหน้า เพราะฉะนั้นหลักว่าอย่าประมาท คนเฮาจักสิตายมื้อใดก็บ่ฮู้ เวลาใดก็บ่ฮู้ มีทุกเสี้ยววินาที ความตายมีทุกเสี้ยววินาที บ่มีไผหลีกได้ มันสิช้าหรือเร็วแค่นั้น ช้าหรือเร็วแค่นั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาท ในการทำความดี ทำบุญให้ทานเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพื่อสร้างสมบุญกุศล ความดีเอาไว้ สร้างสมความดีเอาไว้ ให้มันอยู่ยาวนานเนาะอยู่ยาวนาน ความดีเนี่ยบ่มีหมดสิ้นสุดแต่ความดีแต่เฮ็ดยาก เฮ็ดยากแต่บ่มีวันหมด ความดีนี่ บ่มีวันหมดอายุ ความชั่วเนี่ยมี วันหมดอายุทำแป๊บเดียวได้ความชั่วแป๊บเดียวเลยล่ะ ทำดีอยู่ซื่ออยู่แป๊บเดียวนี่ อยู่โอ้ทำดีอยู่มาหลายปีนะ บัดสิเสียก็เสียแป๊บเดียวนั่นเขาว่า มันบ่แน่นอนบ่เที่ยงธรรม บ่แน่นอนบ่เที่ยงธรรมสำหรับ บุคคลเฮานั่นละเพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาท อย่าได้ประมาท ในตนในโตของเฮาอย่าประมาทขยันทำบุญ ขยันทำบุญให้ทานคือญาติโยมมาจังซี่ล่ะนี่ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสงสการ สงสการ ร่วมไม้ร่วมมือกัน ร่วมไม้ร่วมมือกันมาซอยกัน มาซอยกันแม้แต่บ้านน้อยๆนี่บ้านน้อยๆผู้คนมาสโนหลาย มาหลาย สารทิศ ทุกสารทิศละมา ผู้มีญาติมีโยมบ้านอื่นบ้านไกลญาติบ้านอื่นบ้านไกล ทางอำเภออื่นเขตอื่นจังหวัดอื่น เพิ่นก็ได้มาพี่น้อง มีพี่น้องหลาย สำหรับแต่เฉพาะในหมู่บ้านก็บ่มีหลายดอกญาติหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านน้อยๆ บ่มีหลายก็อาศัย ทางอังกุลแน่ทาง นากอกแน่ทางสะเลาแน่ ทางสมใจแน่ใจดีแน่ พะเยี่ยวแน่นะ มาเสริมมาร่วม มาส่งสการกัน ซึ่งเป็น ญาติมิตรเคยนับถือกัน เคยนับถือกันมาแต่ ก่อนเนาะแต่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นชีวิตลงไป ก็มี มิตรสหายคิดฮอดคิดเห็น ได้มาทำบุญทำทานมาส่งสการ เป็นวาระสุดท้ายเนาะเป็นวาระสุดท้าย ต่อไปก็ได้ยินแต่ซื่อแล้วบัดนี้ ได้ยินแต่ซื่อกับความดี การทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ติดโตไป กรรมดีก็ติดไปกรรมดีกรรมชั่วก็ติดไปกรรมชั่ว แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ท่านถือปฏิบัติ ถือปฏิบัติมีศีลมีธรรม รู้จักให้ทาน รู้จักให้ทานเขาวัดเขาว่า รู้จัก รับศีลจำศีล เพราะฉะนั้นละอย่าประมาทอย่าประมาท อย่าประมาท ในการทำความดี อย่าประมาท ความดีเนี่ยทำยากทำยากที่สุด เพื่อสิได้ความดีเนี่ยโอ้ยจักปีจังสิได้ จังสิได้ความดีนะ ทำยากอีหลีความดีนะ แต่ว่าความชั่วเนี่ยแป๊บเดียว เฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ความชั่วนะ บ่ยากเฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ แต่ความดีนี่โอ้ยเบิ่ง เฮ็ดจะว่าสั่งสมมาจากปีละ จังสิได้เนาะ จังสิมีความดีขึ้นมา นี่แล้วก็ว่าอย่าประมาทเนาะ พระพุทธองค์เพิ่นสั่งสอนเอาไว้ อย่าประมาทในการทำศีลทำบุญให้ทานภาวนา อย่าประมาท ยกกระหม่อมบุตรับ <laughs> กระหม่อมบุตร ครับนิมนต์นิมนต์เด้อครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ปราสาทเพิ่น สถานที่ปราสาทเพิ่นเนาะปราสาทบ้านโคกมะเขือ ต้นไม้ก็งามงาม เพิ่นอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ให้เป็นป่าเป็นดงไว้เนาะ อนุรักษ์เป็นป่าเป็นดงเอาไว้ ก็แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน ขอขอบคุณขอบคุณ ท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆก็ขอขอบคุณขอบคุณขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคน สบายดี